มาทำสบู่กันนะคะ ป้าสั่งซื้อเบสสบู่มาทางออนไลน์อะค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ แค่100 กว่าบาทต่อ1 กิโลนะคะ จากนั้นป้าก็ เอาเบสสบู่เนี่ยค่ะ จำนวนประมาณ 40 กรัมนะคะ ใส่ไมโครเวฟ ไม่ถึง1 นาทีค่ะ เบสสบู่ก็ละลายเรียบร้อย แต่ออกมามีความร้อนสูงนะคะ ก็ต้องใช้ไม้คนน่ะ ป้าไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ที่จะวัดของเหลว เมื่อคนได้ ความร้อนที่เราพอใจคือสามารถเอามือแตะได้นะคะ ก็ร้อนประมาณสัก 60 องศา หรือน้อยกว่านั้นนะคะ ป้าก็ใช้ ใบบัวบกซึ่งคั้นไว้แล้วในคลิปก่อนนะคะ มาผสมลงไปค่ะ กับว่านหางจระเข้ทีนี้ทำไมจึงเรียกใบบัวบกอะคะ ใบบัวบกเนี่ยมีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวป้าจะปะไว้ให้ดูค่ะ เพราะถ้าพูดตอนนี้ก็คงจำกันไม่ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือ รักษาผิว นะคะ ต่อต้านการได้รับพิษจากแสงแดดนะคะ สาวๆสามารถที่จะรักษาสิวได้เป็นอย่างดีค่ะ ลองทำใช้ดูนะคะ จากนั้นพิมพ์ป้าไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ ใช้ฝาขวด ฝาแก้วกาแฟนะคะ โค้งๆสวยงามดีค่ะ ใช้แอลกอฮอล์ ฉีดลงไปก่อนนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคในรอบแรกค่ะ จากนั้นป้าก็นำสิ่งที่ผสมไว้ ก็คือเบสสบู่ที่เหลวแล้ว ใส่กับใบบัวบกที่คั้นไว้แล้ว และขาดไม่ได้ก็คือน้ำจากว่านหางจระเข้ป้าก็ทำไว้แล้วเช่นกันนะคะ ผสมไปประมาณสัก อย่างละ2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เทลงพิมพ์ค่ะ เมื่อเทลงพิมพ์แล้วมันจะมีฟองละเอียดละเอียดนะคะ อย่าไปวิตกค่ะ เราก็ใช้แอลกอฮอล์ ฉีดไล่ฟองอากาศละเอียดละเอียดเหล่านั้นนะคะ ทีนี้บางส่วนสบู่ของป้าเนี่ยจับตัวกันเร็วเชียว ด้วยเหตุผลว่าป้าเอาหางจระเข้ ที่กรองไว้แล้วเนี่ยออกมาจากตู้เย็นแต่ใจร้อนไม่ได้ปล่อยให้เป็นอุณหภูมิห้อง เขาก็จับตัวกันเป็นก้อนก่อนกำหนดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเดี๋ยวเราคว่ำพิมพ์ออกมาแล้วเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ สรรพคุณของสบู่นี้ มากมายค่ะ ความภูมิใจก็คือเราทำใช้เองนะคะ ส่วนในรายละเอียดถ้าจะทำให้ มีคุณภาพกว่านี้ไปตามดูได้เลยค่ะในช่องมาดามเจนนะคะ ป้าก็ดูมาเพื่อพัฒนาทักษะพัฒนาความรู้เช่นเดียวกันค่ะไปดูเลยนะคะมีหลากหลายสบู่ซึ่งมาดามเจนเนี่ย ได้สาธิตไว้อย่างสวยสดงดงามแล้วก็มีความละเอียดซึ่งคนที่ไม่ได้เคยทำมาก่อนเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนนะคะสบู่ก้อนนี้ป้าจะทำให้ลูกศิษย์ค่ะของป้ามีใช้แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ